ตัดคลิปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเติมเพชรฟีฟาย
อืม
68 บาท
ตัด
1,000 เพชรนะครับ ก็กดเข้าไปตามนี้นะครับ
8
กดซื้อเลยครับ แล้วก็รอครับ ได้แล้วครับ
ครับมาแล้วครับ
เวล 30 ก็จะรับได้หมดเลยนะครับ ได้ครบ 1,000
68 บาทเท่านั้น
เพชร รอครับ มันค้าง
ไปได้เลยจ้ะ
แบตมันน้อยครับ มันเลยค้าง
สี่ครั้ง มาแล้ว
ได้แล้วครับ กดรับเลยครับ
ปั๊บปั๊บ
รับรับ
ปั๊บ
รับ
ปั๊บ
รับ รับ
ซับ
รับ
ซับ
รับ
ซับ ซับ
รับจนหมดทุกอันครับ
ซับ เรียบร้อย 1,000 เพชร
เวล30ก็จะรับหมดเลยครับ ก็ได้แล้วครับ 1,000 เพชร ก็ไปแล้วครับ